โอ เอ็ม ซี Gamer กับ Minecraft นะครับ ก็เหมือนเดิมคลิปที่แล้วที่โชว์ไปนะ Redstone Pulse Extender เนาะกับนี่เรามี Redstone Clock นะครับ วันนี้เราจะเอาสองอันนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์กัน กับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ขอเวลาสร้างกันก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับ โอ เอ็ม ซี Gamer ครับ โอเค มาอยู่กันต่อ ขอโทษ ขอโทษนะฮะ ไม่ไม่ได้นี่ โอเค มาอยู่กันต่อกับ โอ เอ็ม จี ซี Gamer ครับ อ่า สร้างเสร็จแล้วนะ โมเดลก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ โอเค สิ่งที่เราอยากจะทำก็คือ Hopper Chest ปิด อ่ะ แล้วก็ยัดของลงไปครับ ใส่ไปเลย ปึ๊บ เรียบร้อย ของก็จะถูก transport ไปด้านบน โอเค มันจะมาเรื่อยๆ สังเกตดู โอเคนะ เรามีสายในการจัดการชีวิตของเรา เพราะเนี่ยบางทีของมันเข้ามาบางทีมันก็เข้ามาไม่ทันเพราะของมันเข้ามาตลอดเนาะ ถ้าเกิดใครอยากให้ใช้เวลาเยอะก็ขยายเป็น double chest แล้วก็ขยายอันนี้แล้วกันเนาะ แค่นี้แหละ โอเค รูปร่างก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะ ผมคงไม่โชว์วิธีการสร้างเนาะ ก็จะ screenshot ไปตรงนี้ได้เลย นะเดี๋ยวผมโชว์วิธีการสร้างแล้วกัน แต่ผมสร้างอันเล็กกว่านี้นะ งั้นเราก็มาเจอกันกับวิธีสร้างครับ อ่า วิธีสร้างก็คือ ก่อนอื่นเราต้องวางสาย dropper ก่อน โอเคนะ ในคลิปนี้ผมวางแค่สี่ชั้นพอแล้วกันเนาะ โอเคนะ เพื่อความง่ายต่อการสร้างของผมนะครับ Comparator ฮะ Repeater ครับ อ่ะ กลับมาครับ Comparator Repeater ฮะ แล้วก็ อันนี้ โอเคนะ ทั้งหมดนี้นะครับ เชื่อมเข้าหา Redstone Pulse Extender ครับ Block Redstone Block โอเคนะ แล้วก็ต่อตัดเข้า Redstone Clock เลยครับ โอเคนะ เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผิด ไม่ใช่บล็อกนี้ ขอโทษ ขอโทษ ลากออกมาบล็อกนึงฮะ เชื่อมเข้า Redstone Clock Block ไม่ได้อีก เดี๋ยวแป๊บนะฮะ โอเค ขออภัยทุกคนจริงๆนะฮะ พอดีจำแบบสร้างไม่ได้ อ่า บล็อก Comparator ครับ อุ้ยผิด ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ตรงนี้ขั้นตอนที่ยากที่สุดนะครับ วาง half slab ครับ ก็คืออันไหนที่สูงก็จะยากนิดนึงนะฮะ ส่วนอันไหนเตี้ยๆอย่างนี้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค half slab ครับ อ่ะ แล้วก็ลากมันขึ้นมาเลยฮะ แค่นี้แหละ ครับ ก็ควรจะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะ เอ้ยไม่ใช่ผิด เดี๋ยวก่อนขออนุญาตฮะพอดีผมสร้างผิดแต่ตรงนี้ละ มีคนด่าผมอีเดียตเลยมาดูซิความจำผมสั้นแต่ไม่เป็นไรตรงนี้ยังไงต้องมีสาย redstone เหมือนเดิมนะครับโอเคขออนุญาตวางกลับก่อนออกไปซิ โอเค ขออนุญาตวางกลับก่อนนะฮะ โอเค Comparator Comparator Block Redstone แล้วก็ออกมา ไม่ต้องออกครับ Repeater Comparator เชื่อมติดอย่างนี้อันนึงลากเข้าไปอีกอันนึงลากออกมาก็แค่นั้นแหละแค่นี้นะครับโมเดลเราเสร็จแล้วนะฮะ ส่วนที่เหลือนะครับเราก็วาง chest นะครับ โอเคกว่าจะผ่านไปอย่างราบรื่นโอเคนะฮะ เออไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้เออ chest ครับแค่นั้นแหละฮะ ก็อันนี้แหละครับคือหลักการนะเสร็จแล้วพอเราใส่ไอเทมเข้าไปในตัว dropper ชิ้นนี้ปุ๊บของก็จะขึ้นไปนะฮะ ของก็ค่อยๆเลือกขึ้นมาเรื่อยๆนะก็แค่นี้แค่นี้แหละครับสำหรับ โอ เอ็ม ซี ซี Gamer นะฮะถ้าชอบก็กดไลค์กด sub แต่คลิปนี้ไม่น่าจะมีคนชอบ <laughs> นะก็โอเคพลาดเยอะ แค่แค่นี้แหละสำหรับ โอ เอ็ม ซี ซี Gamer นะครับก็จนกว่าจะได้พบกันอีกในคลิปหน้า สวัสดีครับ